ของที่อยู่คู่กับฤดูหนาวก็ต้องเป็นสตรอเบอรี่นะ นี่ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ เนื่องจากคลิปเมื่อกี้ก็ อ่า มันหลุดไปครับ มันหลุดไป นี่เราจะเดินดูของอร่อยอร่อยนะ จะหาของกินกันครับ ก็เดินไปดูไปก่อนไปเรื่อยๆนะ แล้วค่อย อ่า จะกลับมาดูกันว่า จะได้ของกินอะไรนะ ตอนนี้ก็นู่นพากันได้ของเต็มไม้เต็มมือแล้ว เรายังไม่ได้อะไรเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวกลับมาซื้อยำลูกชิ้นดีกว่า นะ หมายตาไปแล้วครับหนึ่งอย่าง อันนี้ฝั่งนี้ก็ วางแผน อุ๊ยตายแล้ว เตะสะดุดหินครับ สะดุดหิน หลากหลายครับ ทุกอย่างก็หลากหลายหน่อย ก็ สุดแค่นี้ เฮียยังไงมะขาม เฮียกินมะขามเหรอ อืม อืม อ่า แล้วก็ สุดแค่นี้ครับ เดี๋ยวเดินไปเดินไปเดี๋ยวไปเจอลิขสิทธิ์อีกครับ โดนเพลงลิขสิทธิ์อีกสวยเลย นะ เดี๋ยวก็มาสั่งนี่ดีกว่า เอายำลูกชิ้นดีกว่า ยำลูกชิ้นด้วยนะครับ นี่ครับ เอายำลูกชิ้น
มีแต่อันนั้นละ
นู่น ฮะ
ในอันนั้นนะคะ
อ๋อในนี้เหรอครับอ๋ออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่เอาแบบนี้เหรอคะพี่จะเอาแบบนี้เหรอ
ครับผมใช่ใช่ อืม ไอเนี่ยเอา ส้มตำไงนะร้านส้มตำอ่ะ ว่ามีดอกฟองบุญ อืม เป็นตาแซ่บพี่ดอกเบื้องส่งนะ บ่แม่ค้าสมบูรณ์ อืม เดี๋ยวเรา สั่งยำลูกชิ้นครับ อืมอืม
เอาเท่าไหร่คะพี่สามสิบ
สามสิบครับ
เดี๋ยวหนูแถมให้เยอะๆค่ะหนูเก็บ
อ๋อเก็บแล้ว
ใช่
อ๋อ อืม
หนูเก็บเลยเก็บกลับบ้านเลย
อ๋อ
แป๊บแต่พี่รอหนูแป๊บ
ครับผม อ๋อพี่เขาจะปิดร้านพอดีครับ ผมก็ไม่รู้ นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ได้มาแล้วครับ นี่ ยำ อ่า ลูกชิ้นครับ เนื่องจากว่าร้านลูกชิ้นเขาจะเก็บร้าน เก็บร้านแบบไม่ขายเลยนะครับ ก็คือไม่ขายเลยปิด เขาเลิก ขายงานนี้ไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรนะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเรานะ แต่คิดว่าน่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าผมเห็นเจ้าหน้าที่ที่ เก็บค่าตั้งแผงของถนนคนเดินเนี่ยเนี่ยกลุ่มนั้นครับนั่นผู้ชายกลุ่มนั้น เขาคุยกันเรื่อง เรื่องแผงแผงขายของนี่แหละว่า อ่า ถ้ามันเงียบมันขายไม่ได้ก็มันจะขับจะมาขายทำไมอะไรประมาณนี้นะ เราก็ได้แต่ อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับในการ ทำมาค้าขายนะ ก็ขอให้ สู้ๆครับ กับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะพี่น้องนะนะครับ นี่ครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าสาวๆไปถึงไหนกันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ อันนี้ก็ใช้ไม้เซลฟี่อยู่นะแต่ว่า อืม อะไรเนี่ย อู้มีแต่ลมด้วยครับสามชานะ <laughs> อืม เดี๋ยวจะไปดูกันว่า สาวๆจะได้อะไรกินกันเดินมาหาของกินก่อนผมนะ ก็กินง่ายๆครับหาอะไรกินง่ายๆดีกว่า ไม่จำเป็นต้องไปนั่งร้าน เพราะฝั่งนู้นก็มีตลาดครับนู้น สุดทางฝั่งนู้นก็มีตลาดเหมือนกัน ตายแล้วเดินผ่านเพลง จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แค่แวบเดียวไม่เป็นไรนะพตอครับ ร้านพตอ ตายแล้วตายแล้วจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย อุ้ย เอวลอยเอวลอยเอวลอย เอวลอยมากเลย แฟนผมอยากกินส้มตำนี่ไงร้านส้มตำไปไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าได้อะไรกินกันยัง นะ ไม่รู้เดินถึงไหนกันแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนครับ มองหาก่อนนะ ผมบอกว่าจะเดินมาหาซื้อของกินฝั่งนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้ได้อะไรกินหรือเปล่า เอ๊ะอยู่ไหนหนออยู่ไหนหนอ เดี๋ยวเดินไปดูที่รถก่อนไม่รู้ว่าอยู่รถหรือเปล่านะ หากันไม่เจอแล้ว รู้รอที่รถเปล่า ที่รถก็ไม่มีครับเดี๋ยว อยู่ไหนหนออยู่ไหนหนอนี่ก็คือเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับของคนชาวอำเภอเชียงคานหรือเป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดหนองคายก็ได้นะ จังหวัดเอ้ยไม่ใช่ดิเออพูดผิด อ่าคนจังหวัดเลย จังหวัดเลยกับจังหวัดหนองคายนี่เขาก็เป็นจังหวัดที่ติดกันเนาะแล้วก็ อ่า เขาชอบใช้สามล้อสกายแล็บนี่ครับ นี่ฮะเขาเรียกว่า สามล้อสกายแล็บนะครับ โอ้ ดูสามล้อเขาแต่ละคันด้วยครับ นี่ นี่ดูดูดู เท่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 ครับสกายแล็บเท่มาก นะ นี่ครับ โอ้ดูคันนี้ดิ โอ้นี่ สุดยอดเลย นี่ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกสามล้อสกายแล็บ <laughs> นี่ฮะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับลุง ขออนุญาตถ่ายรถหน่อยนะครับ
ครับตามสบายนะครับ
นี่ นี่ครับ โอ้นี่มีนี่ไงมีลงทะเบียนด้วยเหมือนกัน เหมือนกับรถวินมอเตอร์ไซค์เลยครับนี่ เหมือนกันเลยนะครับ โอ้ดู ดูเครื่องครับนี่ เป็นลูกสูบนอนนะ ลูกสูบนอนก็จะมีแบบลูกสูบนอนลูกสูบตั้งนะ นี่ครับ นี่ดูล้อแม็กเลย โอ้คันหนึ่งนี่ถ้าถ้าเราซื้อใหม่ๆเลยเท่าไหร่ครับลุง
ใหม่ๆก็เงินสดก็หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเลยเหรอ
ครับ
โอ้
เงินผ่อนก็แปดหมื่น
ถ้าผ่อนก็แปดหมื่น
ครับ
โอ้นี่พอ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 กับซื้ออ่าบิ๊กไบค์เลยนะครับนี่ไอไอพวกบิ๊กไบค์
ครับ
ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนี่พอๆกันเลยนะราคา อืม โอ้ ราคาสูงเหมือนกันครับ ราคาสูงเอาเรื่องเลย คุณลุงแกบอกว่าถ้าใหม่ๆ ถ้าซื้อสดก็หกหมื่นนะฮะ แต่ถ้าผ่อนก็ตกแปดหมื่นกว่าบาท โอ้ นี่ครับ นี่ก็ ถ้าซื้อมาแล้ว มันเป็น อ่า สิ่งที่ช่วยเราทำมาหากินได้ก็คุ้มครับ คุ้ม แต่สวยครับสวย นะพี่น้องนะ โคตรสวยเลย สามล้อสกายแล็บนะครับ นี่ นี่ครับผม นี่ที่เขาเรียกว่าสามล้อสกายแล็บครับ มีทุก อ่า ทุกแบบทุกทรงนะ ดูดิ มีเกียร์ถอยด้วยไหมเนี่ย เฮ้ย มีเกียร์ถอยด้วย ไอ้ยะ นี่คือใส่เกียร์ถอยนะ อ่า แน่นอนจัง ว้าว ใส่เกียร์ถอยด้วยครับ นี่ โอ้ แจ๋ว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  มันมีเกียร์ถอยด้วยครับ นี่ อ่ะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ แต่ก็เคยเห็นใน อ่า YouTube เหมือนกัน ในช่อง หลายๆช่องที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับ แต่นี่เรามาเห็นกับตาเรานะ ว่า เขาใส่เกียร์ถอยก็ย้ำๆใส่เกียร์ถอยแล้วก็ถอยเฉยเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องมารอ ว่า สาวๆผมหายไปไหนหมดนะฮะ เดี๋ยวต้องตามหาสาวๆก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ